สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินชื่อ Elon Musk มาแล้วไม่มากก็น้อย จะด้วยข่าวรถเทสลา เรื่องจรวด หรือทวีตแปลกๆของเขาที่กลายเป็นกระแสอยู่บ่อยๆ สำหรับผม ผมก็เคยได้ยินชื่อเขามานานเหมือนกัน แต่พูดตรงๆเลยว่าตอนแรกไม่ได้ชอบเขาสักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าเขาดูสุดโต่ง เข้าใจยาก ไม่เหมือนคนทั่วไป บางครั้งสิ่งที่เขาพูดหรือทำก็ดูประหลาดเกินไป จนทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า เขาแค่อยากดัง หรือเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่พอเวลาผ่านไป ผมเริ่มได้ยินเรื่องของโครงการต่างๆ ที่เขากำลังสร้าง บางอย่างมันใหญ่จนผมไม่เข้าใจ บางอย่างดูเพี้ยน แต่บางอย่างมันสะกิดใจ เพราะมันคือสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ และตรงนั้นแหละที่ผมเริ่มเปลี่ยนใจ จากความไม่เข้าใจกลายเป็นความสงสัย จากความรู้สึกเฉยๆ กลายเป็นอยากรู้ว่า เขาเป็นใครกันแน่ และทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้กล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่แม้แต่จะคิด ผมเริ่มอ่าน เริ่มดู เริ่มศึกษาชีวิตเขาแบบจริงจัง และสิ่งที่ผมพบไม่ใช่แค่ความเก่ง แต่คือวิธีคิด อุดมการณ์ และความเชื่อมั่นที่มั่นคงจนผมต้องหยุดฟัง นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่เทคโนโลยี แต่เปลี่ยนวิธีที่ผมมองคำว่าความสำเร็จไปตลอดกาล หากคุณเคยคิดว่า Elon Musk เป็นอัจฉริยะตั้งแต่เกิด คุณอาจกำลังพลาดเบาะแสสำคัญที่สุดของความสำเร็จของเขา เพราะในความเป็นจริง เด็กชายอีลอนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่พร้อม เขาไม่ใช่เด็กที่โตมากับคำชม หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมและสนับสนุน เขาเคยถูกกลั่นแกล้งจนเลือดกลบปาก เคยถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในโรงเรียนเพราะไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคิดว่าเด็กคนนี้จะเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติได้ แต่สิ่งที่เขามีตั้งแต่วัยเด็กคือ ความกล้าที่จะตั้งคำถาม ในขณะที่เด็กคนอื่นๆเล่นของเล่น อีลอนหยิบเครื่องดูดฝุ่นมารื้อดูว่าข้างในทำงานยังไง ในขณะที่เพื่อนๆถามว่าทำไมฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วหยุดแค่นั้น อีลอนถามต่อว่า แล้วถ้าบินออกไปจากฟ้าจะเจออะไรอีก เขาไม่ได้พอใจกับคำตอบครึ่งเดียว แต่เขาต้องการเข้าใจทุกสิ่งจากรากฐานของสิ่งนั้นๆ Elon Musk เคยบอกว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาคือการอ่านหนังสือเยอะมากในวัยเด็ก โดยเฉพาะเรื่องฟิสิกส์ ปรัชญา วิทยาศาสตร์ นิยายวิทยาศาสตร์ และสารคดี เขาไม่ได้อ่านเพื่อจำข้อมูล แต่เขาคิดตามทุกบรรทัด ตั้งคำถามทุกหน้า และเชื่อมโยงสิ่งที่อ่านเข้ากับชีวิตจริง แต่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ เขาไม่เคยมองว่าความรู้มีขอบเขต Elon Musk ไม่เคยคิดว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็กสิบขวบ เขาคิดเรื่องมนุษย์ไปดาวอังคารตั้งแต่ยังเรียนประถม เพราะเขาเชื่อว่าการคิดเรื่องใหญ่ ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้โตถึงค่อยทำ มันคือสิ่งที่คุณเริ่มได้ตั้งแต่คุณกล้าจินตนาการ แม้ในวัยเด็ก Elon Musk จะไม่ใช่เด็กที่เข้าสังคมเก่ง เขาเคยถูกวินิจฉัยว่าอาจอยู่ในกลุ่มอาการ Asperger's ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมเขาจึงมักใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าการเข้าสังคม แต่ในเวลานั้นเอง เขากลับใช้ความเงียบเป็นพื้นที่ฝึกสมองอย่างเข้มข้น เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน ในการอ่านหนังสือทุกประเภท ตั้งแต่สารานุกรมไปจนถึงนิยายไซไฟ เขาเคยอ่านสารานุกรมบริทานิคาทั้งชุดจบ ตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยรุ่น ความรู้ของเขาจึงไม่ได้มาจากระบบการศึกษาแบบปกติ แต่มาจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบลึกและต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ เขาไม่เพียงแต่สนใจเรื่องต่างๆ แต่เขาลงลึกจนเข้าใจโครงสร้างและหลักการของเรื่องนั้นจริง ๆ เขาฝึกสมองให้คิดในระดับโครงสร้างพื้นฐานของทุกสิ่งที่เขาอ่าน นั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดแบบ first principles ที่กลายเป็นวิธีคิดประจำตัวของเขาในทุกเรื่อง คุณสมบัตินี้เองที่กลายเป็นรากฐานให้เขากลายเป็น Elon Musk ที่โลกต้องจดจำ เพราะคนที่กล้าตั้งคำถามตั้งแต่ยังไม่มีคำตอบ คือคนที่สร้างคำตอบใหม่ให้โลกได้ในที่สุด Elon Musk ไม่ได้แค่เก่งคิด หรือกล้าฝันใหญ่ แต่เขามีวิธีคิดที่ต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เขานำมาใช้ในการตัดสินใจแทบทุกอย่างในชีวิตและธุรกิจเรียกว่า first principles thinking หรือการคิดแบบปฐมบท ซึ่งเป็นหลักการของนักฟิสิกส์ที่ต้องการหาคำตอบจากกฎพื้นฐานของธรรมชาติ โดยไม่อ้างอิงจากสิ่งที่โลกเคยเชื่อมาก่อน ในขณะที่คนทั่วไปมักคิดแบบเปรียบเทียบ เช่น ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าทำยากเพราะต้นทุนแบตเตอรี่แพง อีลอนกลับตั้งคำถามว่า จริงเหรอที่แบตเตอรี่ต้องแพง แล้วเขาแยกมันออกเป็นองค์ประกอบพื้นฐานทันที แบตเตอรี่ประกอบด้วยลิเธียม นิกเกิล โคบอลต์ กราไฟต์ แล้วถามต่อว่า เราสามารถซื้อวัตถุดิบเหล่านี้โดยตรง และประกอบขึ้นใหม่ให้ถูกลงได้ไหม ผลลัพธ์คือ Tesla ทำให้ราคาต่อหน่วยของแบตเตอรี่ถูกลงกว่าที่อุตสาหกรรมเคยคิดว่าเป็นไปได้ แนวคิดแบบ first principles ไม่ได้ใช้แค่ในวิศวกรรม แต่ใช้ได้กับชีวิตแทบทุกเรื่อง เมื่อคนอื่นพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อีลอนจะถามว่าอะไรทำให้มันเป็นไปไม่ได้ แล้วค่อยๆรื้อองค์ประกอบออกไปทีละชั้น เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ถอดสูตรโมเลกุล เพื่อดูว่าจะแก้ตรงไหนให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ ยกตัวอย่างเช่น SpaceX ตอนแรกไม่มีใครเชื่อว่าเอกชนจะสร้างจรวดได้ อีลอนก็ไม่สนใจว่า NASA เคยทำยังไง แต่เขาศึกษาจรวดจากพื้นฐานของแรงขับ เชื้อเพลิง วัสดุ และแรงโน้มถ่วง เขารื้อทุกตำราวิศวกรรม และประกอบวิธีของตัวเองขึ้นมาใหม่ ในราคาที่ถูกกว่ารัฐบาลทำถึง สิบ เท่า แนวคิดแบบนี้ต้องใช้พลังสมองมหาศาล ต้องไม่กลัวความยาก ต้องยอมรับว่าเรายังไม่รู้ และต้องกล้าทำลายสิ่งที่เคยเป็นความจริง เพื่อสร้างความจริงใหม่ขึ้นมา นั่นคือเหตุผลที่ Elon Musk สามารถสร้างบริษัทได้ในหลากหลายวงการ ทั้งรถยนต์ อวกาศ พลังงาน สมอง เอ ไอ หรือแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานใต้ดินอย่าง The Boring Company เพราะเขาไม่ได้ยึดติดว่าเราเคยทำอะไร แต่เขาถามว่าเราทำอะไรได้บ้างถ้าคิดใหม่ทั้งหมด นี่คือวิธีคิดของนักเปลี่ยนโลก และสิ่งที่น่าทึ่งคือ ใครก็ฝึกแบบนี้ได้ คุณอาจเริ่มจากการตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มีวิธีอื่นไหมที่เร็วกว่าหรือดีขึ้น แล้วค่อยๆ แยกแยะดูว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ และอะไรเป็นแค่ความเคยชินของคนหมู่มาก เพราะเมื่อคุณกล้าคิดจากศูนย์ คุณก็สามารถสร้างคำตอบที่ไม่เคยมีในโลกนี้ก่อนได้เหมือนกัน และนั่นคือพลังที่ Elon Musk ใช้พลิกเกมทุกสนามที่เขาเข้าไป
Elon Musk ไม่ได้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคนี้ เพราะเขาฉลาดที่สุด แต่เพราะเขาทำงานหนักกว่าทุกคนรอบตัว และมีวินัยระดับเหนือมนุษย์ในเรื่องการลงมือทำ เขาคือคนที่สามารถดึงตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาวะโฟกัสสูงสุด ได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงต่อวัน โดยไม่ผัดวัน ไม่ผลัดใจ และไม่ผ่อนมือ ในยุคที่ใครๆพูดเรื่อง work life balance อีลอนเลือกทำงานวันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวัน ไม่ใช่เพราะเขาเสพติดงาน แต่เพราะเขาเชื่อว่า เมื่อคุณทำงานมากกว่าคนอื่น สอง เท่า คุณจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่า สอง เท่า นี่คือสูตรคณิตศาสตร์ที่เขาใช้กับชีวิตจริง เขาเคยบอกว่า ในขณะที่คนอื่นทำงานสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมง เขาทำ แปดสิบถึงร้อย ชั่วโมงมาเกือบทั้งชีวิต ตอนที่เทสลาเจอวิกฤต เขานอนในโรงงานบนโซฟาเก่าๆ หรือใต้โต๊ะประชุม เขาไม่เคยสั่งงานจากข้างบน แต่ลงมือทำในไลน์ผลิตจริง ช่วยวิเคราะห์ปัญหาเครื่องจักร แก้บั๊กของระบบด้วยตัวเอง เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าหัวหน้าทำงานหนักกว่าใครในทีม มันจะไม่มีใครกล้าขี้เกียจ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าคุณกำลังเริ่มธุรกิจ อย่าคิดถึงวันหยุด เพราะโลกไม่หยุดรอคุณ อีลอนไม่ได้ทำให้แนวคิดเรื่องการทำงานหนักดูสวยงาม แต่เขาใช้ความทุ่มเทในระดับจริงจังถึงขีดสุด เพื่อพิสูจน์ว่าแค่ฉลาดไม่พอ ถ้าไม่ลงมือจริงจัง คุณก็ไปไม่ถึงฝัน เขาไม่ใช่คนที่ตื่นสาย ทำงานสบายๆแล้วโชคดี เขาคือคนที่พร้อมเอาชนะคนเก่งกว่า ด้วยความพยายามที่หนักแน่นกว่า และที่สำคัญ เขายอมสละความสบาย เพื่อแลกกับความก้าวหน้าในระยะยาว เคล็ดลับที่หลายคนมองข้ามคือ อีลอนไม่ใช่แค่ทำงานนาน แต่เขาเลือกทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ เขาจะเริ่มวันด้วยการเขียนว่า อะไรคือปัญหาสำคัญที่สุดในตอนนี้ แล้วทุ่มสมองทั้งหมดไปที่การแก้ไขจุดนั้น เขาไม่ปล่อยตัวให้จมอยู่กับงานยิบย่อย หรืออีเมลที่ไม่สร้างมูลค่า นอกจากนี้เขายังใช้การบริหารเวลาที่แบ่งวันของคุณออกเป็นช่วงเวลาสั้นๆ มากๆ ใช้เวลาแต่ละชั่วโมงแบบมีประสิทธิภาพที่สุด เขาเคยจัดตารางชีวิตละเอียดขนาด ห้า นาทีต่อช่วง จุดนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่ว่าคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจมากขึ้น การบริหารเวลาแบบนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า Micro Time Block คือการบริหารเวลาช่วงสั้นๆ เช่น เก้าโมงถึง เก้าโมงห้านาทีใช้ตอบอีเมล เก้าโมงหกนาทีถึง เก้าโมงสิบนาทีใช้ประชุมทีม การใช้เวลา ห้า นาทีทำงานต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก แต่อีลอนทำได้ และกำหนดว่าแต่ละช่วงจะใช้ทำอะไร เช่นตอบอีเมล ออกแบบวงจร พูดคุยกับทีม วิจัยตลาด หรือแม้แต่เล่นกับลูก ยังมีบล็อกเวลาเฉพาะเจาะจงไว้ในปฏิทิน นี่ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเวลา แต่เพราะเขาเคารพเวลามากกว่าคนทั่วไป หลายคนมองว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ทำบริษัทหลายบริษัทพร้อมกันได้ เพราะมีเงิน แต่ความจริงคือเขาทำได้เพราะมีวินัยกับเวลาแบบที่สุดของที่สุด หากคุณรู้สึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ลองถามตัวเองว่า คุณทำงานหนักพอหรือยัง คุณให้เวลากับสิ่งสำคัญพอหรือเปล่า คุณใช้เวลาหมดไปกับเรื่องเร่งด่วน หรือเรื่องที่มีค่าจริงๆในระยะยาว เพราะบางครั้งความต่างระหว่างคนธรรมดากับคนระดับ Elon Musk อาจไม่ใช่ไอเดีย ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่พรสวรรค์ เวลาคนส่วนใหญ่สร้างธุรกิจ พวกเขาเริ่มจากคำถามว่า จะขายอะไรดี หรืออะไรทำกำไรได้เร็ว แต่ Elon Musk เริ่มจากคำถามที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาถามว่า ถ้ามนุษยชาติจะอยู่รอดในระยะยาว เราควรทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้ นั่นคือเหตุผลที่บริษัทของเขาไม่มีอะไรธรรมดาเลย เขาไม่ได้เปิดร้านกาแฟ ไม่ได้ทำแอปสั่งอาหาร หรือสร้างเกมมือถือ แต่เขาสร้าง SpaceX เพื่อให้มนุษย์ไปอยู่ดาวอังคาร สร้าง Tesla เพื่อเร่งการใช้พลังงานสะอาด สร้าง Neuralink เพื่อพัฒนาชิปสมองขนาดเล็ก โดยเอาชิปจิ๋วฝังไว้ในสมอง เพื่อให้สมองคุยกับเครื่องได้ โดยไม่ต้องพิมพ์หรือพูด ช่วยให้ผู้มีปัญหาสมองอย่างพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ผู้ป่วยอัมพาต สร้าง เอ็กซ์ เอ ไอ Elon กลัวว่า เอ ไอ ที่ฉลาดมากๆ อาจควบคุมมนุษย์ แทนที่มนุษย์ควบคุม เอ ไอ เพราะหากปล่อยให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีใครเข้าใจหรือควบคุมมันได้ โลกอาจอยู่ในมือของเทคโนโลยี โดยที่มนุษย์กลายเป็นผู้ตาม ฟังแล้วเหมือนในไซไฟที่เราเคยดูเลยนะครับ ผมทำคอนเทนต์เองก็ยังตื่นเต้นกับโครงการ เอ็กซ์ เอ ไอ อนาคตของโลกเราดูเหมือนจะเริ่มน่ากลัวหน่อยๆแล้วนะครับ ยังไงก็ตามมาต่อกันครับ เพราะ Elon ไม่ได้หยุดแค่ เอ็กซ์ เอ ไอ แต่เขายังสร้าง Starlink เพื่อให้ทุกพื้นที่บนโลกเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และสร้าง The Boring Company เพื่อแก้ปัญหาการจราจรในระดับโครงสร้างพื้นฐาน Elon ไม่ได้สร้างธุรกิจ แต่เขาสร้างอนาคตที่เขาอยากเห็น เขาเคยพูดว่า คุณต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่พอ จะตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย สิ่งที่เขาทำไม่ใช่เพราะอยากร่ำรวย แต่เพราะเขารู้สึกว่า โลกนี้กำลังเผชิญปัญหาที่ไม่มีใครกล้าแตะ และถ้าไม่มีใครเริ่ม เขาจะเป็นคนเริ่ม และเมื่อเขาเริ่ม เขาทุ่มทุกอย่างจนเกือบหมดตัวหลายครั้ง ตอนที่ขาย PayPal ได้เงินก้อนใหญ่ เขาไม่ได้เก็บไว้สักบาท แต่ลงทุนทั้งหมดใน Tesla SpaceX และ Solar City จนวันหนึ่งเขาถึงขั้นต้องยืมเงินเพื่อนเพื่อจ่ายค่าเช่าบ้าน ในขณะที่คนอื่นถือเงินสดรอสร้างอาณาจักร Elon เลือกเผาเงิน เพื่อสร้างโลกใหม่ Tesla เองเคยเกือบล้มละลาย SpaceX เคยยิงจรวดล้มเหลวติดกัน สาม ครั้ง Neuralink เคยโดนวิจารณ์ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เขาไม่เคยหยุด เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่ธุรกิจอยู่รอด แต่คือมนุษยชาติจะอยู่รอดได้ไหม สิ่งที่ Elon ทำให้เราเห็นคือ บางทีการจะประสบความสำเร็จอย่างลึกซึ้ง ต้องเริ่มจากการถามคำถามที่ใหญ่พอ และกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ วิสัยทัศน์ของเขาไม่เคยเล็ก เขาไม่เคยมองแค่การเติบโตในตลาด แต่เขามองถึงสิ่งที่โลกต้องการ แม้จะยังไม่มีใครเรียกร้องก็ตาม เพราะบางครั้งผู้นำที่แท้จริงต้องมองเห็นโลกในแบบที่ยังไม่มีใครกล้าจินตนาการ Elon เคยพูดว่า ผมอยากตายบนดาวอังคาร แต่ไม่ใช่ตอนตกกระแทกพื้นนะ นั่นไม่ใช่คำพูดขำๆ แต่มันคือแนวทางชีวิตของเขาจริงๆ ที่ไม่เพียงแต่ฝัน แต่ลงมือทำให้ฝันนั้นจับต้องได้ แม้ทั้งโลกจะบอกว่ามันบ้าไปแล้วก็ตาม และเมื่อเขาทำโลกก็เริ่มเปลี่ยนตาม หลายคนสงสัยว่า Elon Musk ฉลาดขนาดนี้ได้ยังไง เขาเรียนอะไร เขามีพรสวรรค์พิเศษอะไรหรือเปล่า หรือเขามีทีมเก่งๆทำงานให้หมด แต่คำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ
เขาฝึกสมองตัวเองแบบจริงจัง และฝึกในแบบที่คนทั่วไปไม่เคยฝึก อีลอนไม่ใช่คนเรียนจบสูงกว่าคนอื่น เขาจบด้านฟิสิกส์กับเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้มีดีกรีปริญญาเอก หรือปริญญาทางวิศวกรรมจรวด แต่เขาสามารถเข้าใจวิศวกรรมการบินได้ในระดับลงมือออกแบบได้เอง เพราะเขาเรียนรู้แบบที่เรียกว่า learning transfer หรือการถ่ายโอนความรู้ข้ามศาสตร์ อีลอนใช้เวลาในแต่ละวันกับการอ่านแบบลึก เขาไม่ได้อ่านเพื่อรู้กว้าง แต่เขาอ่านให้เข้าใจแก่น และเชื่อมโยงมันกับสิ่งอื่นที่เขาเจอ เช่น เขานำหลักฟิสิกส์มาใช้วางระบบการผลิต นำการคิดแบบ logic ของซอฟต์แวร์มาวางผังการบริหารทีม หรือเอาทฤษฎีการออกแบบจรวด มาคิดเรื่องขนส่งภาคพื้นดินผ่านไฮเปอร์ลูป สิ่งหนึ่งที่เขาทำต่างจากคนทั่วไปคือ เขาแยกความรู้เป็นโมดูลเล็กๆ แล้วค่อยๆ ประกอบใหม่อย่างมีตรรกะ เหมือนวิศวกรที่ประกอบเครื่องจักร เขาไม่ได้แค่จำสูตร หรือจำว่าทำแบบนี้แล้ว work แต่เขาเข้าใจว่าทำไมมันถึง work แล้วจะทำให้ work กว่านี้ได้ยังไง เขาเคยบอกว่าอย่าคิดแบบเปรียบเทียบ ให้คิดแบบ first principles แล้วแยกทุกอย่างจนถึงระดับพื้นฐานที่สุด นั่นคือวิธีที่เขาเรียนรู้อย่างลึก และทำให้เขาเข้าใจสิ่งที่คนอื่นมองผ่าน อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เอลอนมีความอยากรู้แบบไม่รู้จบ เขาสามารถหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเดิมหลายวัน ใช้เวลาศึกษาให้เข้าใจทุกมุม แม้จะไม่มีใครสนใจหัวข้อนั้นแล้วก็ตาม เขาไม่เรียนเพราะต้องการใบปริญญา เขาเรียนเพราะอยากเข้าใจโลกให้ดีที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ อีลอนยังฝึกความสามารถในการโฟกัสลึก เขาสามารถปิดตัวเองจากสิ่งรบกวน และใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่กับปัญหาเดียว เขาไม่ได้ multitask แบบคนทั่วไป แต่ใช้เทคนิค time blocking ให้แต่ละช่วงเวลาจดจ่อกับสิ่งเดียวแบบเต็มร้อย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า intelligence engineering การฝึกสมองเหมือนที่วิศวกรฝึกเครื่องจักร ด้วยการออกแบบวิธีคิดอย่างมีระบบ กล้าตั้งคำถาม กล้าท้าทาย และกล้าลงลึกจนกว่าจะเข้าใจทุกจุดเชื่อมต่อของข้อมูล คุณไม่จำเป็นต้องเป็น Elon Musk แต่คุณสามารถฝึกคิดแบบเขาได้ เริ่มจากการอ่านแบบมีคำถาม ตั้งเป้าไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องเข้าใจจริง ลองหัดเขียนสิ่งที่คุณเรียนรู้ออกมาเป็นแผนภาพหรือโมเดล ลองอธิบายเรื่องยากให้คนอื่นเข้าใจ ลองเลือกปัญหายากๆมาแกะให้แตก แล้วคุณจะเห็นว่า สมองเราอัปเกรดได้เสมอ เอลอนไม่เคยหยุดพัฒนาเครื่องจักรในโรงงาน และเขาก็ไม่เคยหยุดพัฒนาสมองของตัวเองเช่นกัน หากพรุ่งนี้ Elon Musk หายไปจากโลกนี้ เขาจะไม่ทิ้งไว้แค่บริษัท เขาจะไม่ทิ้งไว้แค่แบรนด์ Tesla หรือจรวด SpaceX ที่บินสู่ท้องฟ้า แต่เขาจะทิ้งไว้ซึ่งมุมมองใหม่ของมนุษยชาติ มุมมองที่กล้าฝันไกล กล้าลงมือทำ และกล้าท้าทายความเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งที่อีลอนสร้างไว้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือมาตรฐานใหม่ของความเป็นไปได้ ก่อนเขาจะลงมือทำ SpaceX ไม่มีใครเชื่อว่าเอกชนจะไปอวกาศ ก่อนเขาจะผลัก Tesla อย่างบ้าคลั่ง ไม่มีใครคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะกลายเป็นเรื่องปกติ ก่อนเขาจะพูดถึงการเชื่อมสมองกับ เอ ไอ ไม่มีใครกล้าเปิดบทสนทนาเรื่องนั้นในวงกว้าง แต่วันนี้สิ่งที่เคยถูกหัวเราะเยาะในวันนั้น กลับกลายเป็นความจริงในวันนี้ ทั้งหมดนี้เริ่มจากคนธรรมดา คนที่เคยถูกเพื่อนกลั่นแกล้ง คนที่อ่านหนังสือใต้โต๊ะเงียบๆ คนที่ไม่ได้เรียนจรวด แต่ศึกษาเอง คนที่ไม่ได้ฉลาดที่สุด แต่ตั้งใจที่สุด และคนที่ไม่เคยรอให้โลกพร้อม เพราะเขาตัดสินใจจะลงมือทำก่อนเสมอ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในเรื่องราวของ Elon Musk ไม่ใช่แค่เขาสร้างอะไร แต่คือเขาสร้างในขณะที่ไม่มีใครเชื่อ เขาสร้างในวันที่ความหวังยังไม่มี และเขาทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นมรดกทางความคิดที่โลกต้องจดจำ คำถามคืออะไรทำให้เขาแตกต่าง ไม่ใช่แค่ไอเดีย ไม่ใช่แค่ความกล้า แต่คือความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมให้ตัวเองเป็นแค่ผู้ชมในประวัติศาสตร์ เขาเลือกจะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์ด้วยมือของตัวเอง เขาเลือกจะเหนื่อย เขาเลือกจะผิดพลาด เขาเลือกจะถูกคนทั้งโลกหัวเราะใส่ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีใครลุกขึ้นทำ มนุษยชาติอาจจะไม่มีอนาคตให้เลือกเลยก็ได้ ทุกคนอาจไม่ต้องเป็น Elon Musk แต่ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายแบบเขาได้ เริ่มจากวันนี้ แค่กล้าคิด กล้าทำ กล้าล้ม และกล้าเชื่อว่าเราก็เปลี่ยนบางอย่างในโลกนี้ได้เหมือนกัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเงิน แต่อาจเริ่มจากความตั้งใจที่ไม่ยอมถอย และสิ่งที่เปลี่ยนโลก ไม่เคยเริ่มจากคนที่ทำตาม แต่มาจากคนที่กล้าคิดต่าง และลงมือทำมันจริง แม้จะไม่มีใครเห็นด้วยก็ตาม คลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อยกย่อง Elon Musk ว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่เพื่อบอกคุณว่าเขาก็เคยเป็นคนธรรมดาเหมือนกับเรา เขาไม่ได้เริ่มจากความพร้อม ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีคนหนุนหลัง แต่เขามีความคิดที่ลึก ความกล้าที่มาก และการลงมือทำที่ไม่เคยหยุด ผลลัพธ์ที่เขาได้ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความตั้งใจที่ทำซ้ำทุกวัน โดยสมองที่ไม่ยอมอยู่เฉย และหัวใจที่เชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนอะไรบางอย่างในโลกนี้ได้ และนั่นคือสิ่งที่คุณก็ทำได้ คุณไม่ต้องเป็น Elon Musk คุณไม่ต้องไปดาวอังคาร แต่คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุดในตัวคุณได้ แค่เริ่มคิดแบบลึกเดิมกว่าเดิม กล้าลองในสิ่งที่ไม่เคยทำ และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะบางที ความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกล แค่อยู่หลังคำว่าเริ่มลงมือทำเท่านั้นเอง
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่องคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือจุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ คนธรรมดาอย่างพวกเราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ